เดี๋ยวพี่โพสนะครับผม มารอสักครู่เดียวนะครับ อ่าเรามีป้ายให้ด้วย
อันนี้ซ้อมนะคะ อันนี้ซ้อมทุกคนซ้อมค่ะซ้อมซ้อมอันไหนโชว์ป้ายหน่อยจ้า
ชูป้ายนะครับด้านหลังโอเค
เก่งมากใครได้ป้ายไปชูป้ายหน่อยนะจ๊ะ โอเคจ้า อ่ะ อันนี้
ด้านล่างโอเคนะครับโอเคไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคได้แล้ว
ครบไหมจ๊ะ อันนี้ครบแล้วนะ
นี่น่ารักมากนะฮะมีป้ายจาก
เอาแล้วนะชูป้ายสูงๆเลยจ้าโอเคจ้าโอเคจ้า
เกาหลีด้วยนะฮะโอเคครับ
เอาแล้วนะสา
ครับ
ม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเย้ ทุกคนร่าเริงสนุกสนานเฮฮาจ้าหนึ่งสองสามเย้
เย้
วู้นี่ฟินทั่วไทยฟินทุกที่
โอเคครับ
ฟินทุกคนจริงๆนะคะทุกคน มา โอเค one two three วู้ สุดท้ายเหรอ สุดในสุดเหรอจ๊ะเนาะ
สุดท้าย ด้านบนครับผม
อัปเดต
ด้านบนนู้นนะบนนู้นชั้นสองนะครับมองขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวถอยลงไปหน่อยนะฮะ ตรงนี้เลย
บันไดสีน้ำตาลขึ้นไปได้เลยค่ะ
บันไดนะ
ขึ้นไปวงบันไดสีน้ำตาลได้เลยค่ะ โอเค uh, step up step up thank you โอเค อีกหนึ่งท่านค่ะ อีกหนึ่งขั้นเอาสีน้ำตาลเลยค่ะ สีน้ำตาล one more one more step โอเค that's it ได้ไหมคะ หรือว่า ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม อ่ะขยับซ้ายหนึ่งก้าว
ขยับซ้ายนะฮะ
โอเคไหมตรงนี้เนาะ ข้างหลังเห็นหมดทุกท่านเลยนะคะ
ด้านหลังยังชูป้ายอยู่ชูป้ายอยู่ได้ครับชูป้าย
ทุกคน
นะชูป้ายมา
เรามองเห็นเธอ อ่ะทุกคนมองเห็นหมดเลยนะคะ ตรงนี้มองเห็นหมดเลยนะคะ ด้านบนด้วยนะคะ ด้านบนด้วยนะเอาแล้วนะคะ
เห็นยันบันไดเลื่อนเลยครับมาเลย
โอ้โหไกลไปหนึ่งสองสามเย้
สองสามเย้
สามสองหนึ่งเย้ ห้าหกเจ็ดเย้
ฟินทั่วไทยฟินทั่วถึงฟินทุกคนเย้
เรียบร้อยไหมจ๊ะ โอเค เรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้บริหารครับเดี๋ยวอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะครับผม
อ่ะขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณแน็กแล้วก็คุณกามินด้านบนเวทีเลยค่ะอ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลย
อ่าเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า
อุ้ยทุกคนกิจกรรมของเราผ่านไปไวมากๆนะคะยังไงสุดท้ายนี้ อยากให้ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณ True นะคะ ห้าจี ของเรากันหน่อยเลยค่ะ